ยังไงล่ะจริงไหมถึงว่าเป็นปัจจตัง นะมันไม่มีอะไรพิสูจน์ถ้ามีเครื่องวัดได้เดี๋ยวโอ้ยนะ ทำเครื่องวัดมาสิ นะนี่องค์ไหนขึ้นเทศแบบดีๆนี่เช็คไปไม่ขึ้นปุ๊บเลย ไม่ขึ้นสองเขตนี่ยันลงจากธรรมาสน์เลยก็ได้ นะถ้ามีเครื่องวัดแบบนั้นจริงไหม แต่ความเป็นอรหัตผลนี่เป็นปัจจตังจริงๆนะรู้ได้เฉพาะตนนะคนที่เป็นเนี่ยโอ้ยดูง่ายๆอะไรนะถ้าพวกเรารู้จักดู นะ อ่า นี่เขาบอกว่าโอ้ยมีแต่หลวงพ่อคูณนี่พูดยาพูดกูพูดมึงนี่หลวงตาจะพูดให้ฟัง มีพระองค์หนึ่งสมัยพุทธกาล ด่าโยมนี่ด่าไอ้ถอยอีถอยอย่างนั้นแหละ ถ้าสมัยนี้ก็อีเหี้ยอีสัตว์นี่แหละ นะแต่เป็นพระอรหันต์นะ จะบอกให้ พระอะไรไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้ปิปิริญญาปิอะไรนี่แหละนะจำชื่อไม่ค่อยได้ นะเข้าไปพิมพ์ดูนะพระอรหันต์ที่พูดหยาบที่สุดในสมัยพระเจ้ายังอยู่ นะโยมมหาเนี่ยโอ้ยไปไงเฮียนี่แหละถ้าสมัยเนี้ย อีสัตว์ ผู้ชายมาไอ้ควายนี่แหละไอ้ถอยอีสถุนเนี่ย จริงๆนะไม่อยู่ในสัมมาวาจาหรอกนะ อ่าจำไว้ มี ขั้นเรียกว่า มีคนไปถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้ตอบหรอก ท่านบอกว่า อ่า น้ำตื้นเงาลึก นะ กับน้ำลึกเงาตื้น เข้าใจไหม น้ำตื้นเงาลึกก็หมายถึง นิสัยไม่ดี เห็นนี่โอ้ยน่ารังเกียจมากแต่จิตใจท่านเข้าถึงอรหัตผลแล้วก็มี อ่าแต่ เงาลึกน้ำตื้นนี่หมายถึงนิสัยดีมากแต่จิตใจโสมมมาก คล้ายๆที่หลวงตาบอกว่า คนบ้าจิตใจดีกับคนดีจิตใจบ้านั่นแหละ นะอันเดียวกันที่พระพุทธเจ้าเคยพูดว่าน้ำตื้นเงาลึกแล้วก็น้ำลึกเงาตื้น นะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปตัดสินนะ บางทีครูบาอาจารย์เห็นนิสัยอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยโอ้ยนะ เพราะเรายังยังตามัวอยู่จริงไหมตายังไม่เห็นแจ้ง นะ มันจะเกิดวิบากกรรมใส่ขัดขวางมรรคผลขัดขวางทุกอย่าง ทำไม หลวงตาเคยพูดไว้ทำไมหลวงตาไม่ปฏิเสธผลทานคน ดูไหม พระพุทธเจ้าเรียกว่าขัดลาภ นะ สมัยพุทธกาลก็มี เห็นเขาจะไปทานเนี่ยโอ้ยเขาจะทานสักร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ต้องยี่สิบบาทก็พออย่างเงี้ย พวกนี้เกิดมาในชาติอดีตเนี่ยส่งผลได้ยาวนานมาก จะเป็นคนที่ทำมาหากินขัดสนไปหมดและอดอยาก นี่เขาเรียกขัดลาภขัดผลทานของคนอื่น นะ เออ เห็นคนอื่นจะไปทานเอ้ยจะไปทานเถอะอย่างเงี้ยเสือกไปทุกเรื่องนี่พวกนี้จะยากจน ฮะ หากินไม่ขึ้น นั่นแหละ นะ มีพระอรหันต์ที่ไปขัดลาภเขาเห็นไหม เพราะอิจฉาเขาตั้งแต่ยังไม่เป็นพระอรหันต์พอสำเร็จพระอรหันต์ลูกศิษย์พระสารีบุตรเนี่ยกินข้าวไม่เคยอิ่มเลยขนาดเป็นพระอรหันต์ มันส่งผลมากเพราะไปขัดลาภพระพุทธพระอรหันต์ นี่ เห็นไหม อย่าพากันประมาทนะลูกหลาน อ่ะ เอ้ยนะ นี่ อ่ะ ขนาดทานให้หมูให้หมาก็ยังทานอันนี้ใส่บาตรแท้ๆจริงไหม เออก็ยังพากันทำอยู่ เรื่องทานท่านถึงไม่ขัดไม่ขวางใคร นะหลวงตาก็ทำให้ดูทุกวันอยู่ นะ เออ แม่หลวงตาเนี่ยสมัยก่อนยายติ๋วเนี่ย นะตอนแรกเนี่ยโอ้ยหลวงตาจะทานเนี่ยแม่ยายหลวงตาเหมือนกันต้องแอบต้องแอบใส่ซองถ้าหลวงตาใส่ซองสามหมื่นเมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยเป็นคนใจใหญ่ ทานทีเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นใส่ซอง นะ เออรู้จักกันไม่รู้จักกันไม่รู้ล่ะแต่ต้องใส่ ถ้าให้แม่ยายเห็นเนี่ยหลวงตาก็กลัวแม่ยายบาปก็ต้องแอบ ถ้าเห็นอย่างนั้นโอ๊ยอวดรวยนี่แม่ยายอย่าพูดเลย ร้อยเดียวก็พอนี่ นะเมื่อก่อนหลวงตาเคยพา ญาติญาติทางแม่บ้านขับรถตะเวนกับพระทำบุญหลายๆวัด ในภาคอีสานเนี่ย ต้องแอบ นะจะใส่ซองถวายพระเนี่ยต้องแอบ กลัวท่านบาปเห็นไหม เออซองร้อยเดียวก็พออย่างเงี้ย โยมแม่หลวงตาเมื่อก่อนก็เป็น ถ้าลูกจะควักตังออกไปให้ถวายใครให้คนเนี่ย เฮ้ยมากไป นี่ อ่าเห็นไหม อ่า ก่อนจะทานเนี่ยหลวงตาเนี่ยรู้จักประมาณตนคำว่าประมาณตนเนี่ยรู้จัก ว่าทำแล้วตัวเองไม่เดือดร้อนค่อยทำนะ หลวงตาถึงไม่ขัดที่คนเอาอะไรมาใส่บาตร เอาอะไรมาทาน ไม่ว่าของเล็กๆน้อยๆก็ตาม อ่าอยากให้เขา ให้โอกาสเขาได้ มีบุญวาสนาเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติเนาะเห็นไหม เออ นี่ระวังไว้นะ ไม่ใช่เขาบอกโอ้ยอย่างนั้นอย่างนี้นี่เห็นไหม อ่า มันส่งผลมากเลยนะถ้าบางทีไปตำหนิถึงถึงถูกว่าอรหันต์ละมึงยุ่งเลยนะ จำไว้ จริงไหม ถึงจะไม่เป็นพระอรหันต์ก็ตามไปขัดลาภพวกนี้ก็จะส่งผลเหมือนกันเห็นไหม เพราะฉะนั้น ระมัดระวัง นะเขาทานมากทานน้อยก็สาธุการกับเขานี่นี่นี่ เห็นไหมแบ่งเอาความดีความงามเข้ามาสู่ใจตัวเองเห็นไหมเออ อ่ะนี่ท่านบอกอย่างนี้เนาะ เออมีอะไรถามต่อไหมน็อต
ขอเป็นคำถามสภาวะเพิ่มหน่อยครับหลวงตา
อ่า
คำถามจากคุณ สกลสวัยป้องนาค ครับผมถามว่าขณะที่นั่งสมาธิเห็นฟ้าผ่าลงมา มันคืออะไรครับและมันมันมีประโยชน์ไหมครับ
มีเหมือนกันแหละ <laughs> บางทีเขาเรียกว่า จิตระเบิด จิตระเบิด พวกเราไม่เคยได้ยินเนาะ ระเบิดเสียงดังอย่างกับฟ้าผ่าเลยนะ หลวงตานี่เคยครั้งหนึ่ง อะ ระเบิดสะเทือนเรือนลั่นเลย <laughs> เมื่อปีสี่สอง <laughs> โอ้ยตกอกตกใจมากเลยนะ ต้นออกมายืนสั่นอยู่อย่างเงี้ยนะเอออ่ะแต่ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรแต่มันดังแรงมาก กุฏิอยู่เพื่อนอยู่แถวๆนั้นอ่ะไม่ได้ยินเราได้ยินเรียกมันระเบิดเนาะเออเสียงดังดังสนั่นหวั่นไหวเหมือนฟ้าผ่าเหมือนอะไรเงี้ยเนาะเขาเรียกจิตระเบิดนะมันเป็นอย่างนี้บางทีระเบิดหลายครั้งอะนะอืมแต่ระวัง ถ้าระเบิดแรงๆมันจะว่าง พอว่างตัวนั้นแล้วถ้าพญานาคโผล่มาก็จะเป็นพญานาค อ่าถ้าพรหมองค์ไหนมา นิมิตขึ้นมามา มายึดเอาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นองค์นั้น <laughs> ไม่นานก็จะไม่ขอว่ายังไงเลยแหละ นะกูเห็นหลายคนนะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะ ถ้าเห็นพระพุทธเจ้าลอยมาเอาละ เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนะ นี่ครูบาสิทธิ์เนี่ยเห็นไหมเห็นอะไร นะเห็นพระอรหันต์เห็นพรหมเห็นอะไรก็นั่งคุยกันเนี่ยเอาไปมาก็เป็นบ้าเดินอยู่ทั้งคืน คือพระอรหันต์สั่งให้หยุดสั่งให้เดินอยู่ทั้งคืน อ่า อ่ามีคืนหนึ่งมั้ง อยู่กุฏิกูสมัยก่อนมันไม่มีคนขึ้นกลางคืนไง เสียงดังกุกกักกุกกัก นะอ่า เออหมาขึ้นกุฏิหรือเปล่ากูว่า สักพักนึงเปิดตู้เย็นเว้ยเฮ้ยหมาเปิดตู้เย็นเป็นด้วยเหรอ กูก็เลยออกมาดู มันดึกแล้วไงสี่ห้าทุ่มแล้วเที่ยงคืนแล้วออกมาเนี่ยครูบาสิทธิ์นั่งเปิดตู้เย็นกูออกมากินหมด เขาบอกพระอรหันต์สั่งมากิน นะ นะ จริงๆนะไม่เหลือ เขาสั่งมากินว่างั้น นี่เขาเรียกว่าเขาเห็นจริงนะ อ่าและบางที พระอรหันต์สั่งให้เอารองเท้ากูไปซ่อน บางทีเนี่ยเอาบุหรี่กูไปซ่อน เอาไปเอามาหมอนกูก็ไม่เหลือกดกูก็ไม่เหลือไม่เหลือสักอย่างครูบาสิทธิ์เอาไปทำลายหมด นี่ จริงๆนะจนพระอยู่ด้วยกันเนี่ยจะปรับอาบัติ ว่าลักขโมยของหลวงตา หลวงตาก็เลยบอกมึงมึงนั่นแหละอาบัติ เพราะพระที่เขาวิปลาส นะ วิปลาสนะ ไม่เป็นอาบัติ นะก็เหมือนบ้านี่แหละฆ่าคนก็ไม่ผิดกฎหมายหรอก พระที่วิปลาสเนี่ยอย่างพวกนี้เหมือนกันพวกอ่าอ่าพระพุทธเจ้าอะไรเด็ท่อง <laughs> เด็ นะ อ่านี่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 เขาเรียกว่างปุ๊บเนี่ยสิ่งพวกนี้จะลอยลงมาหลวงตานี่มาวันละสามหนก็มีกลางวันเนี่ย สมัยก่อนนะพระพุทธเจ้าเนี่ยนะ แต่เราพอเราเออกูก็ไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้า องค์ลอยมาใช่ของจริงหรือของปลอมหายวับไปเลย <laughs> ด้วยสติไง มันจะปรุงขึ้นมาหลอกเรียกว่านิมิตนะนี่ระวังนะ
หลวงตาขออีกสภาวะครับ จากคุณ เสือไข่ลำประทาวครับ ขอถามครับ ผมเคยนั่งจบทุกอย่างหายหมดแม้แต่ร่างกายก็หายโลกว่าง เป็นฌานขั้นไหนครับหลวงตา
โอ้ไม่รู้นะขนาดคนเข้ายังไม่รู้แล้วจะมาถามกูได้ไง อันนี้ถือว่าหายเนี่ยถือว่าเข้าฌาน อ่าถ้าถ้าตัวรู้ยังอยู่เนี่ยแสดงว่ายังไม่ยังไม่ถึงสมาบัติแปดหรอก ยังไม่ถึงสมาบัติแต่เป็นฌานระดับสูงก็แล้วกัน นะ เออ ตัวนี้นะ อ่าหายหมด เหมือนหลวงตาที่ครูบาอาจารย์ว่าตายเนี่ย อ่ามัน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 หายหมดนะ เออมันหายไปหมดอยู่สิบกว่าชั่วโมงอ่ะนะเออลมหายใจไม่มีหรอกนะ อ่านะไม่มีนะ
จากคุณกิตติศักดิ์ครับถามครับหลวงตาครับจะให้ความว่างเกิดขึ้นตลอดขณะไม่ได้นั่ง ขณะนั่งจะทรงความว่างแบบนี้ จะทำอย่างไรขอคำแนะนำหลวงตาครับ
โอ้ฝึกอานาปานสติเข้าถึงอรหัตผลเลยว่างตลอด นะ จริงๆ เพราะถ้าไม่ได้ทำลายด้วยความนั้นแล้วทำลายอุปทานตัวเนี้ยนะ แล้วก็จะว่างเลยแหละทีนี้ นะ อยู่ที่ไหนก็ได้ทีนี้นะว่างหมดเป็นสมาธิสงบหมดอ่าเมื่อก่อนก็ต้องอาศัยที่สปายะแต่พอดับอุปาทานขันธ์หรือเข้าถึงอรหัตผลแล้วนะ เขาเรียกว่าเป็นบุคคลสปายะอยู่ในโรงหนังโรงละครอยู่ใน ตลาดนะ ก็สงบนะนี่ว่างนั่นแหละว่างเลยหยุดปรุงแต่งเรียกเลยว่าอสังขตธรรมคือพระอรหันต์เนี่ยพวกเราไม่เข้าใจหรอกนะ
ครับจากคุณน้ำ พี เค ครับกราบนมัสการหลวงตาค่ะอยากถามหลวงตาว่า ขณะดูลมจนลมดับไปจิต ว่างนิ่งอยู่อุเบกขาเฝ้าดูจิตเคลื่อนแต่ไม่เคลื่อนไม่คิดอะไรเลยค่ะนิ่งอยู่ในความว่างเสียงอะไรไม่ได้ยินเหมือนหูดับลองเพ่งในความว่างต่อ ความว่างขยาย ใหญ่ขึ้นแรงบีบแน่นตัวเหมือนตัวเล็กลงเล็กลงจะกลับมารู้ลมไม่เห็นลมเกิดความกลัว ตอนนั้นกลัวตายเลยรีบออกจากสมาธิอยากถามหลวงตาว่าครับ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกต้องทำยังไงคะ
เออ
กลัวผิดทางหลวงตาช่วยแนะชี้แนะค่ะ
โอ้นี่เขาเรียกอ่ะถ้าเป็นสมาธิเรียกว่าอุปจารสมาธินะ อ่านะ นี่ยังกลัวอยู่นะเนี่ย เห็นไหม ไหนบอกว่างก็ยังกลัวอยู่เนาะนี่เนี่ยแหละคือความเข้าใจเขาเรียกว่า เขาเรียกว่ามันชั่วคราวนะ มันว่างจากความคิดมันว่างจากเนี้ยนะ แต่มันมันว่างชั่วคราวทุกขณะแค่ขณะแต่ผู้รู้เรากลับมาอยู่กับผู้รู้สินะอ่าเราอยู่กับผู้รู้รู้เฉยๆอย่าเข้าไปยุ่งเห็นว่างก็เห็นอยู่สิ่งว่างนั้นก็เป็นอนัตตาเดี๋ยวก็ไม่ว่างนะ เราอยู่กับผู้รู้เนาะแต่นี่ถือว่าสุดยอดนะสำหรับนักภาวนาถ้าได้ลิ้มรสตัวนี้นะอ่านะ บางทีเขาคาดว่ามันหายไปหมดเฮ้ยกูบรรลุธรรมแล้ว <laughs> นี่แหละที่หลวงตาหลงว่าตัวเองอ่ะบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ไปนั่งยิ้มอยู่คนเดียวนั่นแหละนี่นี่นี่แหละมันว่างแบบนี้แหละคือมันว่างหมดเลยนะอย่างเงี้ย เนาะอ่าสุดยอดสุดยอดเนาะ
อีกคำถามครับจากคุณทัมเมอร์ครับ พ่อแม่ป่วยกำลังจะตายก่อนหน้านี้พ่อแม่ไม่อยากทรมาน เลยบอกไว้ว่าถ้าถึงขั้นเสียบสายออกซิเจนให้เอากลับบ้านไม่ต้องรักษา ถ้าเราทำตามท่านแล้วสุดท้ายท่านตายถือว่า อนันตริยกรรมไหมครับอีกใจหนึ่งไม่อยากให้ท่านทรมานอีกใจอยากรักษาจนสุดความสามารถขอโอกาสหลวงตาครับ
สมัยก่อน นะท่านก็เป็นตามธรรมชาติ สมัยนี้หายใจไม่ได้ก็ถือว่าตายแล้วนะหายใจเองไม่ได้ สมัยนี้ไม่ได้ปั๊มขึ้นมา ว่ามันผิดขั้นตอนของธรรมชาติไหมล่ะ ฮะ จริงไหม อยากตายมันยังไม่ให้ตายเลยนะ ฮะ กูว่าปล่อยไปตามธรรมชาติดีกว่าเนาะ เออเพราะฉะนั้นหลวงตาก็พูดเป็นกลางๆดีกว่าว่าปล่อยเป็นธรรมชาตินะดีที่สุดไม่ได้เป็นอนันตริยกรรมหรอกเพราะอยู่ที่เจตนา นะ พ่อหลวงตาเนี่ยปีหนึ่งเต็มๆที่นอนโรงพยาบาลเนี่ย และเงินนี่ขายหมด นอนโรงพยาบาลเนี่ยปีหนึ่งเต็มๆจนถึงวันครบรอบหนึ่งปี นะ ก็หมอก็มาคุยกับหลวงตาว่า ถอดเมื่อไหร่ตายเมื่อนั้น หลวงตาก็เลยตัดสินใจคนเดียวเลยว่า พ่อเราคงไม่อยากให้เรายากจนเป็นหนี้เป็นสินขนาดนี้หรอกจริงไหม เออ เราก็เลยบอกหมอว่าแล้วแต่หมอก็แล้วกันเห็นสมควรถอดก็ถอดอย่างเงี้ยรับได้เขาก็ถอดก็ตายวันนั้นเลย เห็นไหม กูมีอะไรกูขายหมดอะนะ นี่ นี่คือความรักพ่อรักแม่เนาะแต่ถึงวันหนึ่งเนี่ยก็ต้องอทำใจอะเนาะเออเราเอาเจตนาเป็นหลักไม่เป็นบาปเป็นกรรมหรอกเนาะอืมเนาะวันนี้หลวงตาก็ไม่รู้พูดอะไรมีคนดูไหม เออวันนี้ดูน้อยเนาะเพราะไม่มันไง นะ จะพูดไม่ดีๆเนี่ยเนาะ หวังว่าจะได้รับประโยชน์เหมือนกันเนาะไม่มากก็น้อยนะ วันนี้หลวงตาก็ขอยุติการสนทนาธรรมแต่เพียงผู้นี้เท่านี้เนาะ หลวงตาอยากประกาศ นะ สี่แสน กับสามแสนห้า นะ อ่าส่วนสองแสนหลวงตาจ่ายไปแล้ว นะสองแสนสองค่าที่ดินเนาะ เหลืออยู่เจ็ดแสนห้า นะ ถ้าใครอยากร่วมซื้อที่ดิน อ่าที่ ต่อจากแปลงที่เราจะปลูกป่าเนาะ อ่า ประมาณนี้ แปดแสนนี่แหละเนาะถ้าจำไม่ผิดเนาะก็เชิญร่วมได้เนาะตามกำลังศรัทธา ขอประกาศไว้ก่อนไม่ได้เรี่ยไรถ้าสงสัยก็อย่าทำเนาะ ที่พูดเนี่ยคืออยากให้มีส่วนร่วม นะ ในบุญในกุศลเนาะ ทำไม่ทำก็แล้วแต่ท่านไม่ได้เรี่ยไร เพียงแต่บอกเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา ตัดสินใจเอาเองเนาะไม่ทำก็ไม่เป็นไรสาธุการก็ได้เพียงแต่สาธุก็ได้เนาะสาธุก็ได้แล้ว ส่วนหลวงตาจะเป็นคนจัดการเองเนาะ แปดแสนบาทเนาะ ขอสาธุการด้วยธรรมสาธุ